เรื่อง ในอุ้งมือมาร บทที่ 17 ตีตราจอง วันหยุดหมดลงแล้ว คีรีจึงพาพิมรักขึ้นฝั่ง แต่ก่อนพาหล่อนไปส่งที่หอพักเช่นทุกครั้ง คีรีกลับพาหญิงสาวไปยังบ้านของเขาที่สร้างห่างออกไปจากตัวเมือง ทว่ายังคงติดชายทะเล ให้อารมณ์ไม่ต่างจากที่อยู่บนเกาะสีครามมากนัก ที่สำคัญ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อต้นเดือนก่อนนี้เอง พิมรักลงจากรถยนต์ของชายหนุ่ม แล้วหมุนตัวมองไปรอบบ้าน ด้วยความแปลกใจว่าบ้านใครกัน สวยน่ารักถูกใจพิมรักเหลือเกิน บ้านหลังนี้ขนาดปานกลางชั้นเดียว ถูกทาด้วยสีขาวสะอาดไปทั้งหลัง รอบตัวบ้านประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสี หน้าบ้านติดทะเลสีฟ้าคราม ใต้ร่มไม้ใหญ่มีเปลยวนขนาดผู้ใหญ่สองคนนอนได้สบายๆแขวนไว้ หญิงสาวหันไปมองร่างสูงที่ยืนอยู่ข้างหลัง เอานิ้วโป้งเกี่ยวกับหูกางเกงยีน ยืนมองหล่อนยิ้มยิ้ม ชอบไหม หญิงสาวยิ้มหวาน แววตามีร่องรอยประหลาดใจปนขัดเขินปิดไม่มิด ชอบค่ะ ว่าแต่นี่บ้านใครเหรอคะ เอ่ยถามแล้วเสมองไปยังดอกไม้สีสดที่บานสะพรั่ง หลบสายตาพราวระยับของคนตัวโต บ้านฉันเอง หญิงสาวหันมาทำตาโต พวงแก้มของหล่อนเป็นสีเลือเพราะไอแดด ทำให้คีรีแทบอดใจไม่ไหว รั้งหล่อนเข้ามากอด แล้วปล้นจูบริมฝีปากจิ้มลิ้มที่เขาโหยหามาเนิ่นนาน บ้านคุณ มาสร้างไว้ตั้งแต่เมื่อไรคะ น่ารักจังเลยค่ะ หญิงสาวเดินตรงไปยังหน้าบ้าน กวาดตามองไปรอบๆด้วยความตื่นเต้น ขึ้นมาอยู่บนฝั่งเกือบปี แต่เพิ่งรู้ว่าเขามีบ้านที่นี่อีกหลัง ก็เพิ่งเรียบร้อยเมื่อเดือนที่แล้วเอง เอาไว้วันหยุด ถ้าเธอไม่ได้กลับบ้าน ก็มานอนอ่านหนังสือที่นี่ได้นะ ฉันจะให้กุญแจเอาไว้1ชุด ร่างเล็กหันกลับไปสบตาคนพูด ไม่คาดคิดว่าเขาจะอนุญาตให้หล่อนมาใช้บ้านของเขาได้ ไม่ดีมั้งคะ รักคงไม่กล้ามานอนเล่นหรอกค่ะ ชายหนุ่มสบตาหญิงสาวนิ่งๆอยู่ครู่ ก่อนจะก้าวขึ้นไปบนบันได3ขั้นหน้าประตู แล้วไขกุญแจเข้าไป หันกลับไปยังร่างบางที่ยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เข้ามาสิ จะได้รู้ว่าข้างในสวยหรือเปล่า หญิงสาวกระพริบตาปริบๆ เมื่อชายหนุ่มก้าวนำเข้าไปด้านใน หัวใจดวงน้อยเริ่มเต้นแรง เมื่อต้องตามเข้าไปข้างในบ้าน2 ต่อ 2 ที่สำคัญ แววตาของเขามองหล่อนแปลกๆ ตั้งแต่มาถึงแล้วด้วย หญิงสาวก้าวเข้าไปข้างใน แล้วยืนนิ่งตะลึงอยู่เพียงแค่หน้าประตู โดยมีร่างสูงยืนอยู่ริมหน้าต่างที่เขาเพิ่งเปิดกว้าง ม่านสีขาวสะอาดบอบบางพลิ้วไสวไปตามแรงลมที่ตีกลับมาจากด้านนอก เป็นยังไงบ้าง สวยไหม เสียงทุ้มที่เอ่ยถามขึ้น เรียกสติของคนที่กำลังตกอยู่ในห้วงฝันชั่วขณะกลับคืนมา หญิงสาวยิ้มอายๆ ก่อนจะพยักหน้าแล้วก้าวเข้าไปในบ้าน สวยค่ะ สวยน่ารักมากๆเลย บอกพลางมองขึ้นไปยังฝาผนัง ที่มีรูปภาพแนววินเทจสีชมพูอ่อน รูปผู้หญิงสาวใส่หมวกปีกกว้างกำลังหอบดอกไม้ช่อโตหลากสีไว้ในอ้อมแขน ส่งยิ้มหวานกลับมาตรึงตาคนมอง คุณครามแต่งบ้านเองทั้งหมดเลยหรือคะ เอ่ยถามขณะมองไปยังโต๊ะทรงสูง2ตัวที่ตั้งอยู่มุมห้อง มีแจกันดอกไม้หลากสีตั้งไว้บนนั้น คีรีสังเกตอาการชื่นชม ถึงขั้นหลงไหลของพิมพ์รักด้วยสายตาพอใจ แน่นอนเขารู้ว่าหล่อนชอบทุกอย่างที่เป็นแนวอ่อนหวานแบบนี้ เพราะในห้องนอนของหล่อนที่บ้านของเขา แม้จะมีของใช้ส่วนตัวน้อยชิ้น แต่ทุกสิ่งที่หล่อนหาซื้อมาอย่างประหยัดนั้น ล้วนมีรูปแบบไปในทางเดียวกัน นั่นคือน่ารักอ่อนหวาน เมื่อเขาสร้างบ้านหลังนี้ขึ้น เพื่อเอาไว้พักผ่อนยามขึ้นมาทำธุระบนฝั่ง เขากลับคิดถึงพิมพ์รักเป็นคนแรก คิดถึงความชอบของหล่อน จากนั้นเขาก็จ้างนักออกแบบ ทั้งสถาปนิกและมัณฑนากร ต่างระดมสมองออกแบบบ้านหลังนี้ โดยไม่ต้องคิดมาก และด้วยงบที่ไม่อั้น เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เขาจึงได้รู้ตัวว่าบ้านหลังนี้ เขาทำมันขึ้นมาเพื่อหล่อนโดยเฉพาะ เปล่าหรอก แค่บอกแนวคิดที่ต้องการ นอกนั้นก็จ้างเขาทั้งหมด เธอชอบหรือเปล่าล่ะ พิมพ์รักที่กำลังเดินสำรวจไปรอบๆห้องรับแขก หันไปยิ้มให้คนถาม ชอบสิคะ ชอบมากๆเลยด้วยค่ะ คำตอบของหญิงสาวทำให้คีรียิ้มออก เขาตรงไปยังร่างบาง แล้วฉวยเอามือเล็กมากุมไว้ จนเจ้าหล่อนชะงัก แก้มร้อนผ่าว ไปดูห้องอื่นๆกัน หญิงสาวจำต้องเดินตามชายหนุ่ม เขาพาหล่อนชมจนทั่ว ตั้งแต่ห้องนั่งเล่น ห้องครัว จนไปถึงห้องนอน เท้าเรียวชะงักแค่หน้าห้อง แต่เอวเล็กกลับถูกเขาดันให้เดินเข้าไปข้างใน โดยไม่อาจปฏิเสธได้ หญิงสาวหันมองร่างสูงที่เดินไปเปิดหน้าต่าง ปล่อยให้ลมพัดผ่านเข้ามา เป็นไง ชอบไหม เขาหันมาถามความเห็น หญิงสาวอึกอัก ก่อนจะมองไปรอบๆห้อง สวยค่ะ จริงๆคือมันสวยมากในความคิดของหล่อน แต่หญิงสาวไม่กล้าออกความคิดเห็นมากมายนัก ชายหนุ่มยิ้ม พร้อมกับเดินเข้ามาหาร่างบาง หญิงสาวก้าวถอยหลังอัตโนมัติ เมื่อเขาเข้าใกล้เกินไปในความคิดหล่อน แต่ช้าเกินไปเช่นกัน เพราะเอวเล็กถูกรั้งเข้าไปหาร่างสูง ด้วยมือใหญ่ของคนตัวโตเสียแล้ว หญิงสาวยกมือขึ้นดันอกกว้างของเขาทันที ทว่าชายหนุ่มกลับเอ่ยคำที่ทำให้หญิงสาวต้องชะงัก ขอกอดหน่อยได้ไหม เสียงทุ้มที่กระซิบผ่านริมฝีปากได้รูปของคีรี ทำให้หัวใจดวงน้อยของพิมรัก กระตุกเป็นครั้งที่เท่าไรไม่อาจทราบได้ แต่ที่แน่ๆ คำคำนั้นมีอิทธิพลมากพอที่จะหยุดอาการขัดขืนของหล่อนลงได้เป็นปลิดทิ้ง คีรีสวมกอดสาวน้อยเต็มอ้อมแขน ด้วยความรู้สึกสุขปนทรมาน เมื่อเขาและหล่อนอยู่ที่เกาะ ชายหนุ่มไม่มีโอกาสได้ทำตามสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง รอบกายหล่อนมีผู้คนมากมาย หมอวีรดา เอื้อมพร นายสอน และใครต่อใครคอยจับตามองเขาไม่ห่าง จนไม่อาจทำตามความปรารถนาที่มีต่อหล่อนได้ แต่เวลานี้ โอกาสเป็นของเขาแล้ว เธอรู้ไหม ฉันอยากทำแบบนี้กับเธอมานานแล้ว ตอนอยู่บนฝั่ง เธอก็อยู่ในชุดนักศึกษา รอบตัวมีแต่เพื่อนชายหญิง จนฉันไม่กล้าแตะ อยู่ที่เกาะ คนก็เยอะแยะไปหมด ฉันทำอะไรไม่ได้เลย พิมรักใจเต้นแรง เมื่ออีกฝ่ายสารภาพ พลางคิดว่าก็ดีแล้วที่มีคนเต็มไปหมด เพราะหากไม่มีใครเลย หล่อนจะเป็นอย่างไร เมื่อไรเธอจะเรียนจบสักทีนะพิมรัก เสียงทุ้มกระซิบอยู่เหนือศีรษะ แล้วเขาก็ฉวยโอกาสนั้นจุมพิตไปทั่วศีรษะหอมกลุ่นของหญิงสาว สองแขนกอดรัดร่างนุ่มแนบอกแกร่งแน่นขึ้น ก่อนจะถอยหลังไปจนชนกับขอบเตียง แล้วทิ้งตัวลงนั่งโดยมีร่างละหงตามลงไปติดๆ หญิงสาวสะดุ้ง เมื่อเผลอตัวนั่งลงบนตักกว้างของคีรี คุณคราม หญิงสาวพยายามปราม ทว่าอ้อมแขนรัดรึง ทำให้ไม่อาจขยับไปไหนได้ และดูเหมือนเขาจะไม่ใส่ใจเสียงเล็กๆของหล่อนนัก เหลืออีก4 ปีใช่ไหมถึงจะเรียนจบ เขากลับถามไปอีกเรื่อง ค่ะ พิมรักนั่งนิ่ง ไม่กล้าขยับ นั่งตัวแข็ง คอแข็ง กระทั่งเขายกมือขึ้นลูบศีรษะหล่อนเบาๆ แล้วกดให้ซบกับลาดไหล่หนาแกร่งของตน นั่นเองพิมรักจึงค่อยๆเอนซบเขาไปอย่างช้าๆ พร้อมกับผ่อนลมหายใจแผ่วพร่า ความหวาดหวั่นตื่นกลัวเมื่อครู่ แปลเปลี่ยนเป็นความอบอุ่นอ่อนไหวยิ่งยวด นานเหลือเกินนะ ฉันอยากให้เธอเรียนจบวันนี้เสียด้วยซ้ำไป พิมรักยิ้มหวานกับซอกคอของเขา มือที่วางทาบแผงอกกำยำ เริ่มลูบไล้ไปมาอย่างเผลอไผล ไม่ได้รู้ตัวสักนิดว่า กำลังเป็นคนกระตุ้นอารมณ์เล้นลึก ให้ฟื้นจากอาการหลับๆตื่นๆมาเนิ่นนาน ทำไมคุณครามถึงอยากให้รักเรียนจบเร็วๆล่ะคะ สาวน้อยไล้ปลายนิ้วไปบนแผงอกขณะถาม คีรีคำรามในลำคอเบาๆ แต่หญิงสาวยังไม่รู้ตัว เพราะว่าเธอยังอยู่ในชุดนักศึกษา และฉันก็ทำได้แค่ กอด พิมรักชะงักมือที่ลูบอก แล้วผละห่างมองตาคนพูด คีรียิ้ม แต่ในตาเขาวาววามประหลาด นอกจากอยากกอด ฉันยังอยากจูบเธอแบบนี้ยังไงล่ะ พูดจบ ริมฝีปากสีเรื่อ ก็ถูกริมฝีปากได้รูปสีเข้ม ประทับปิดลงอย่างรวดเร็ว ทว่าอ่อนโยนเกินที่พิมรักจะปฏิเสธความปรารถนาอ่อนหวานนี้ได้ ร่างเล็กถูกผ่อนลงไปกับเตียงนุ่ม ดวงหน้าหวานถูกจูบไซ้จนทั่ว ริมฝีปากร้อนรุ่มเคลื่อนไหวรวดเร็ว และชำนาญ วกกลับมาที่เรียวปากหวานฉ่ำอีกครา กระซิบบอกด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่า เผยอปากสาวน้อย หญิงสาวปรือตาขึ้นมอง แล้วหลับตาลงอีกครั้ง เมื่อใบหน้าคมคายเคลื่อนลงมา ริมฝีปากนุ่มเผยอรับเขาอย่างเผลอไผล คีรีฉกปลายลิ้นของเขาลงสู่อุ้งปากหวานของคนใต้ร่าง แล้วกวาดทั่วกระพุ้งแก้ม ตวัดรัดปลายลิ้นนุ่ม ดูดดื่มความหวานเบาๆ จนได้ยินเสียงครางของคนตัวบาง มือใหญ่ที่สอดประสานกับมือเล็กเรียวเหนือศีรษะ ค่อยๆเคลื่อนลงมายังลำคอระหง เนินอกนุ่ม แล้วครอบครองทรวงอวบอิ่ม เคล้นคลึงแผ่วเบา เบาเสียจนทำให้หญิงสาวรู้สึกเพลิดเพลิน มากกว่าจะรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคามอย่างที่ควรจะเป็น เสียงหอบหายใจน้อยๆดังแผ่ว เมื่อริมฝีปากถูกปลดปล่อยเป็นอิสระ ทว่าต้องแลกกับเสื้อยืดตัวสวยที่ถูกถลกขึ้นมากองอยู่เหนือทรวงนุ่มอวบ หญิงสาวกระพริบตางุนงง แต่เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไร บราเซียตัวสวยก็ถูกปัดจนพ้นไปจากนวลเนื้ออวบยุ่น แล้วใบหน้าคมคายก็ซุกไซฟอนเฟ้นอยู่กับปฐมงามผ่องทั้งคู่ของหญิงสาวแทน คุณครามคะ อย่าค่ะ อย่า สิ้นเสียงครางหวาน ร่างงามก็สะดุ้งขึ้นทั้งตัว เมื่อปลายยอดสีชมพู ถูกปลายลิ้นสากร้อนของคนตัวโต ดูดดื่มแล้วโอบรัดด้วยอุ้งปากอุ่นอย่างมีชั้นเชิง กายสาวสั่นเทา บิดเร่าด้วยความรู้สึกบอกไม่ถูก มันยากที่จะบรรยาย ขนกายลุกชันไปทั้งร่าง ยิ่งเขาขบเม้มและดูดเลียส่วนยอดของปทุมถัน หญิงสาวก็แทบขาดใจตายในวินาทีนั้น หวานเหลือเกิน สวยงามเหลือเกินสาวน้อย รักจ๋า คนดี พิมพ์รักแทบละลายไปกับทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้น สติที่เคยมีบัดนี้ขาวโพลน ไม่สามารถประติดประต่อเรื่องราวได้ นอกจากความรู้สึกที่กำลังลอยละลิ้วสูงขึ้นสูงขึ้น จนต้องเกาะกอดเขาเอาไว้ เพื่อไม่ให้ตนเองต้องตกลงจากที่สูงนั้น คีรีทั้งปรนเปรอและรับความหวานจากหญิงสาวด้วยความเต็มตื้น ทรวงอกอิ่มทั้งสองเป็นของเขา หล่อนเป็นของเขา ทุกอย่างบนกายขาวสล่างเขาจะตีตราจอง ไม่ให้ใครหน้าไหนเฉียดใกล้ จะทำทุกทางให้หล่อนมองเขา และมีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น อาจดูเห็นแก่ตัว แต่เขาจำเป็นต้องทำเพื่อป้องกันไม่ให้หล่อนหลุดมือ พิมพ์รักหนาวเยือก เมื่อกางเกงสกินนี่ตัวโปรดถูกดึงออกจากสะโพกผาย วูบหนึ่งหญิงสาวนึกเสียใจ ที่เลือกใส่ตัวนี้มา เพราะมันถอดง่ายเกินไป และไม่คิดว่าคีรีจะทำเช่นนี้ สติเริ่มกลับมาอีกครั้ง ร่างที่บิดเร่าไปมา เพราะความเสียวซ่านเริ่มต่อต้านเขา ชายหนุ่มเคลื่อนตัวขึ้นจูบซับเสียงหวานที่ร้องห้าม มือใหญ่ข้างหนึ่งเคล้นคลึงนวลเนื้ออวบอิ่มเต็มมือ ปลายนิ้วแข็งแรงหยอกเย้าปลายยอด สร้างคลื่นเสียดเสียวแก่เจ้าของร่างแน่งน้อยเป็นระลอก จนกระแสต่อต้านเริ่มซาลง คีรีจึงเลื่อนฝ่ามือลงสำรวจสะโพกกลมกลึง ภายใต้กางเกงตัวจิ๋วที่แทบปกปิดอะไรไม่มิดนั่น หญิงสาวสะดุ้งเยือก เมื่อเนินนางถูกฝ่ามือใหญ่วางทาบ ครู่ต่อมาก็ลูบไล้เบาๆ พอหล่อนจะร้องห้าม เขาก็เลื่อนริมฝีปากลงครอบครองปลายยอดอย่างเร่าร้อน จากเสียงประท้วงจึงกลายเป็นเสียงครางครวญ มือเล็กที่พยายามทุบตีและผลักดัน ก็กลับกลายเป็นฉุดรั้งให้เขาแนบชิดยิ่งขึ้น ชายหนุ่มเงยหน้า แล้วพบว่าพิมรักกำลังตกอยู่ในห้วงสุขแสนทรมาน ใบหน้าหวานบิดเบ้แหงนเงย ริมฝีปากขบเม้มสลับครวญคราง คิ้วโก่งเรียวขมวดมุ่น และหยัดยกอกอวบเข้าสู่โพรงปากเขาอย่างเต็มใจ แต่ใช่ว่าคีรีจะไม่รู้สึกรู้สากับสิ่งที่เกิดขึ้น ตรงกันข้าม เสียงหวานแหลมที่ครางกระเสาทำให้เขาทรมานแทบคลั่ง สัตว์ร้ายที่อยู่ภายใต้เป้ากางเกงยีนของเขาบ้าคลั่ง และกำลังพังประตูทุกบานเพื่อประกาศศักดา ชายหนุ่มสูดลมหายใจเต็มปอด ยามเลื่อนใบหน้าจูบไซต่ำลงไปเรื่อยๆ ตรงไหนน่าสนใจ เขาก็ฝังจมูกและริมฝีปากซอนไซประทับตรา ก่อนซบซุกใบหน้าสากกับหน้าท้องหอมกรุ่นนุ่มนิ่มที่แบนราบของหญิงสาว ในช่วงเวลาที่พิมรักกำลังหลุดห้วงโคจร สัญชาตญาณเร้นลึกกลับเป็นฝ่ายกระตุ้นให้รับรู้ว่า บัดนี้อันตรายกำลังใกล้เข้ามาทุกที คนที่ตกอยู่ในห้วงพิศวาสใจกระตุก สติเลือนรางหวนคืน ในเวลาที่กางเกงตัวจิ๋วได้หลุดลอยออกจากสะโพกมนไปแล้ว หญิงสาวรับรู้ได้ถึงเนื้อผ้าที่หลุดพ้นไปจากข้อเท้าเรียวเล็กเมื่อครู่นี้ ใบหน้าหวานแดงเถือก อกใจแทบระเบิด เมื่อรับรู้ถึงสิ่งน่าตกใจมากกว่าที่กางเกงตัวจิ๋วหลุดออกจากร่าง คือใบหน้าคมคายของเขา อยู่ระดับเดียวกับส่วนกลางของร่างกายหล่อน โอ้ ไม่ เขาทำแบบนี้ได้อย่างไรกัน เขา กำลังทำให้หล่อนอาย ไม่นะคะ อย่า หญิงสาวตั้งสติ แล้วถีบตัวเองเพื่อออกห่างจากใบหน้าคมเข้มให้ได้ แต่กลายเป็นว่า ส่วนสาวของหล่อนยิ่งเชิดชิดใบหน้าของเขา เสียทุกครั้งที่หล่อนพยายามถีบตัวเองหนี การกระทำเช่นนี้ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ชายหนุ่มพอใจเป็นอย่างยิ่ง สาวน้อย ฉันสัญญาเลยว่า ไม่ได้คิดจะทำอะไรมากไปกว่าแค่ จูบเธอ จนพอใจก็เท่านั้น สองวรรคที่เว้นระยะห่างจากเสียงแหบพร่าของเขา ทำให้หญิงสาวขนลุกซู่ จูบอย่างนั้นเหรอ ต้องแค่ไหนกันล่ะ เขาถึงจะพอใจ ก่อนผงกศีรษะขึ้นมองท่าทางตกตะลึงของแม่คนตัวเล็ก ที่หอมหวานสุดหัวใจ ด้วยสายตาเอ็นดู หญิงสาวกำลังคิด ว่าทุกสิ่งที่เขาทำ มันคือการตีตราจอง ใช่หรือไม่ แล้วคำที่เขากระซิบออกมา คือคำพูดอันเคยชิน หรือความรู้สึกจริงๆของเขากันแน่